สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เข้าป่ามาดู ไม่ได้มาตักนะคะทุกคน โอ้ย ลูกใหญ่แล้วทุกคน ดูลูกดิ โอ้ย ดกมาก ป๊าด ลูกมันเริ่มละเลย ลูกใหญ่ โอ้ย แถวนี้เยอะ ป๊าด เยอะเยอะเยอะ เยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะมาตักเอาแถวนี้ ตักไปไว้กิน ดูดิ โอ้ย ดำปื๊ดเลย โอ้โห คนไม่มาแถวนี้ คนไม่มา โอ้โห เยอะเยอะ แถวนี้ไม่มีคนมาตักเลยทุกคน ป๊าด ทุกคน โอ้ย ดูสิ เยอะมากแล้วอะทุกคน แถวนี้เขาไม่มาตักกันนะ ดูลูกสิทุกคน ว้าว ดู ดู โอ้โห ดำเป็นปื้นเลยอะ จะไปไกลทำไมนี่ เยอะแยะ โอ้ย สุกหมดแล้วพี่น้องป้องปาย ดูดิ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เต็มหมดเลยอะ ดูสิทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาตัก โอ้โห เยอะมากเลย มีแต่ลูกเบ้งๆ ว้า พี่น้อง เก็บกิน มาเก็บไปไว้กิน มีแต่ลูกใหญ่ๆ เด้อ ดู ลูกใหญ่มากเลยทุกคน ป๊าด เยอะเยอะ ดำเต็มเลยอะ ดูสิ โอ้ย มีแต่ลูกใหญ่ๆ เต็มเลยทุกคน แต่ละต้น ป๊าด เยอะมาก เยอะมาก เต็มปื๊ดเลย ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตักไว้กิน ดูสิทุกคน อ๋อ Have a lot. นี่มาเก็บกินกันนะเนี่ย ดูสิทุกคน มันเยอะมากเลยนะ Have a lot. โห ดูสิ ป๊าด Better I go with Mesa before. Here. โอ้ย ดูแต่ละต้น ดำไปหมดเลยอะ They big already. อุ้ย ดูทุกคน เต็มไปหมดเลยอ่ะ ฮะ Show for what? โอ้ย ดูสิทุกคน ป๊าด เป็นเฟื่อย เฟื่อย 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 สุดยอด บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ลูก โอ้โห เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเดินดูดิ ป๊าด เยอะมาก เยอะมากๆ เลยอะ โอ้โห เดี๋ยวไปดูทางนู้น <laughs> Go look that. ทางนี้มันลูกเล็ก เหมือนมันแก่นนะทุกคน เดี๋ยวเดินมาดูว่า ดูป่า ดูป่า เคยมารอบหนึ่งแล้วนะตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตักไปไว้กิน ตักขายบ่ไหวดอก ปวดหลัง สักครึ่งถัง สักครึ่งถัง โอ้ ตรงนี้ก็มีนะทุกคน ดูดิ นี่แต่ละต้น แต่ทำไมมันไม่โตแถวเนี้ยไม่รู้ ตอนนั้นมาก็เล็กๆ แบบนี้ มันแดดเกินมั้ง เดี๋ยวไปดูซิ ไปดู อ๋อ มันไม่โตทุกคน ตอนนี้กำลังออกเยอะเลยทุกคน ดูดิ นี่ดำไปหมดเลย ไปทำไมไกล โอ้โห ดูสิทุกคน ทุกคนจ๋า หมากบลูเบอร์รี่ เบิ่งเนี่ย วันนั้นไปยังไม่ดกถึงขนาดนี้นะทุกคน ดูดิ โอ้ สะออนไหม สะออน สะออนเด้ บ่ได้เก็บขายเด้อพี่น้อง มันเหนื่อย ทำงานก็เหนื่อยแล้ว ดูลูกมันดิ พี่น้องเบิ่งต้นนี้ ดูต้นนี้ดิ อร่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เลิกงานแล้วจะมาเก็บ ดูเลย เต็มไปหมดเลย หวานละ โอ้โห เยอะมาก ดำปืด ดูดิ ปื๊ด พี่น้องป้องปาย มีแต่ลูกใหญ่ๆ หลายขนาด นี่ คนเขาไม่ค่อยมาเก็บ ดูดิ ชอบต้นนี้ ชอบพุ่มนี้ อุ้ย ลูกเขาใหญ่ใหญ่ ลูกเขาดกมากเลย ดูดิ ดูพุ่มเดียวเนี่ย พุ่มเดียวด้วยค่ะ โอ้ย อันนี้ใกล้ถนนนะคะทุกคน นั่งเก็บกินก่อนทุกคน ลูกมันใหญ่ไหม มีแต่ลูกแบบปึงๆ ดูดิ เป็นปุ้มเป็นปุ้มเลย ลูก หลายสักอัน ตาดูป่าเด้ เมื่อก่อนเห็ดเยอะมากเลยแถวนี้ เราก็เดินดู ดูสิคน ดูสิทุกคน ต้นเตี้ยๆ เองเด้อ ดูเนี่ยทุกคน ดูต้นเพิ่นแหม โอ้ย สะออน สะออนเถอะ สะออน โอ้ย หลายกะด้อ หลายคักหลายกะด้อ กลับคืน เก็บกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บเอาไปไว้กิน โอ้ย แต่ละต้น อู้ แทบเอา เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งนี่ ดู ป้า สาวเอา สาวเอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเด้อ ค่อยสิมาสาวเอา เยอะมาก ดู ตาย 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 ปื๊ด เยอะ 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 ดูสิทุกคน เต็มตึ้งเลยอะ เก็บกินใหญ่เลย เนี่ย เนี่ย บิ๊กเนี่ย อู้ สวย ทุกคน โอ้ย งามคักแท้ ตักเอา ตักเอาเนี่ย ไปแล้ว ผู้บ่าว เปรี้ยว โอเคนะคะทุกคน เนี่ย ดู เราจะให้ทุกคนดูเด้อ คือหลายแท้ ดูดิ โอ้ ต้นจนสิหัก ต้นจนจะล้มเลยนะ กินใหญ่เลย โอเคนะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย